เปิดดิเปิดดิ
มาลุย เฮ้ยทองหนึ่งกล่อง
โอ้โหไม่มี เปิดหนึ่งกล่องนี่คือแบบไอ้ที่เสีย 200 นี่ได้
เฮ้ยทองอีกกล่อง PLATE อ่ะเพื่อน
เค
เฮ้ยทองสองอันไอ้สัตว์ไม่เดี๋ยวกูโชว์ให้ดูว่าการที่มึงจะเปิดให้ได้
โอเค
Beryl แบบ Max Full Option อ่ะต้องใช้เงินเท่าไหร่ เดี๋ยวดูคลิปนี้ผมไปโชว์ให้ดูตอนนี้ผมเติมไปทั้งหมด 15,000 ก่อนหน้านี้ผมแอบเติมไปก่อนอีก 3,000 ฉะนั้นมันจะเป็น 18,000 ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเติมไป 3,000 แต่ผมดวงดีผมได้มาแล้ว1กระบอกหลังจากนี้ผมจะเปิดต่อไปเลยดูว่าต้องเท่าไหร่กันผมถึงจะได้ max สุดของปืนเลย อันนี้ให้ดูหน้าตาปืนก่อนเนี่ยจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเกิดแต่งเต็มปุ๊บจะเป็นอย่างนี้ มันจะไปทีละขั้นนะครับจะมีเวล2เวล3เวล4เวล5เวล6นะครับเวล6ก็จะมีสกง skin อะไรว่ากันไป เวล7มีกิฟต์เวล8มีไอหัวปืน มีเวลายิงได้เป็นกล่องอะไรอย่างเงี้ยนะมาจัดเลยผมจะเปิดชุดเดียวเลยหลายๆคนคุณผู้ชมอาจจะคิดว่าเฮ้ยคลิปนี้ผมได้สปอนหรือเปล่าผมเติมเองนะผมไม่ได้สปอน PUBG เขาไม่มีเหตุผลต้องมาสปอนผมเพราะว่าผมไม่ใช่นักแข่ง
เขาขายดีอยู่แล้วไอ้เหี้ย
เขาขายดีอยู่แล้ว เขาไม่ได้มาสปอนผมนะครับอันนี้บอกก่อนเลยนะครับไม่ได้สปอนนะอันนี้ผมซื้อเองทั้งหมดนะ
ไปเด็กูกำลังตามไปเปิดดิ
มาลุย
โอ้โหไม่มี
เฮ้ยทองหนึ่งกล่อง โอ้ย AK ทองไอ้เหี้ย
เดี๋ยวก่อนคือทองหนึ่งกล่องนี่คือแบบว่าเปิดหนึ่งกล่องนี่คือแบบไอ้ที่เสีย 200นี่ได้ใช่ปะ
เฮ้ยทองอีกกล่องไอ้ก๊อฟ เฮ้ยบูปิ้นหนึ่งใบเฮ้ยก๊อฟพูดได้อยู่นะทำไปเล่นไปนะ
คือถ้าสมมติเราซื้อ10กล่องเนี่ยแม่งคุ้มกว่าซื้อทีละกล่องว่ะ
ใช่ใช่แต่ว่ากูค้างเลยนะหายแล้ว
เอาดีวะ
ไปอุ้ยทองอีกกล่อง M24
เราเปิดแบบเงียบๆแล้วกัน เดี๋ยวกูลองเย็บก่อนสัก5 รอบ เผื่อกูได้เร็ว
ไอ้เหี้ยไม่ได้ของซ้ำไหวก๊อฟ
คนไม่มีดวงไง
เอาไปย่อยเป็น scrap ได้นะพี่บอก
คนที่เติม
เดี๋ยวเอาไปย่อยไปครับโอ้โห
เอ้ยกล่องทองเหมือนกันเว้ย
เชี่ยกูได้ AK ทองมา3กระบอกอ่ะนี่ Beryl ผมว่า AK ขายไม่ออกหรอกใช่ป่ะก๊อฟตอนนี้
โอ้โห
AK มันขายไม่ออกใช่ป่ะเพราะว่ามันเปิดนี่มันก็ได้ AK ป่ะวะ
คนก็ได้เอเคกันบึ้มไง
ไม่ใช่ไงมันขายไม่ออกมาดูผมว่าเอาไปย่อยแล้วเอาไป scrap เอามาเป็นบูปินดีกว่าเพราะว่าหนึ่งการอัพหนึ่งขั้นใช้บูปินประมาณไล่ตามลำดับไป4ใบ6ใบ7ใบ8ใบอะไรอย่างเงี้ยมันใช้เยอะ
เฮ้ย แล้วมันย่อยยังไงอ่ะ
ไปที่คำว่าแป๊บนึงนะเพื่อน เดี๋ยวกูดูให้ มึงไปที่หัวข้อ Hideout แล้วก็ Salvage แล้วมึงก็คลิกไปที่ปืนที่นั่นแหละมึงกดก็กดย่อยมันจะมีบอกอยู่ว่ามึงย่อยมึงจะได้อะไรบ้าง
นี่เลยนะ อ๋อ
มันจะมีบอกว่ามึงจะได้ scrap ได้อะไรบ้างถ้าย่อยแล้วจะได้อะไรบ้างประมาณนั้นอ่ะ โหเฮีย
แล้วก็เอา scrap รวมไปเป็นบูปินอย่างนี้เหรอ
แล้วก็ไอเศษเนี่ยมันจะต้องใช้อัพแต่ละขั้นนะ เช่นสมมติว่าถ้ากูจะอัพขั้น2เนี่ยก็จะบอกอยู่ว่ากูต้องมีบูปิน2ใบนะแล้วก็ใช้ scrap อัปเกรดเนี่ยสมมติผมกดอัปเกรดปั๊บ
แต่เดี๋ยวแล้วจะย่อยเอาบูปินทำไงอ่ะ
เย็ด
ฮะ
อะไรก๊อฟ
ย่อยอะไรถึงได้บูปินอ่ะ
ย่อยอะไรถึงได้บูปินถ้าอยากได้บูปินมึงต้องเปิด10กล่องมันจะได้100
เดี๋ยว
scrap แล้วก็ใช้600 scrap เพื่อแลกบูปิน1ใบ
อ๋อ get ละ
ประมาณนั้นไอ้ก๊อฟ AK ทองดูราคาไงเพื่อนมึงลองดูราคาให้หน่อยดิกูอยากรู้แต่ว่าถ้าสมมติว่ากูเอา AK ทองไปขายอ่ะจะได้เท่าไหร่มึงดูเป็นไหม
AK ทองเหรอ เป็น AK ทองใช่ไหม
ดูให้หน่อยดิเพื่อนอยากรู้ PLATE อ่ะเพื่อน
เค
เฮ้ยทองสองอันไอ้สัตว์ เบอร์ริววะ
ไอ้แบงค์862เองว่ะ
โอ้โห862เองเหรอวะแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราเอา AK ไปขายกับเอา AK มาย่อยอะไรจะคุ้มกว่ากัน
ย่อยเลยก็จะย่อยแล้วเนี่ย W
Beryl ใบกระบอกอ๋อถ้าเกิดได้ Beryl 1กระบอกไอ้ก๊อฟ Beryl ที่เป็น Beryl level 1อ่ะมันจะย่อยแล้วมันจะได้ไอ้ใบ scrap 3ใบมาดูกันที่ว่าผมเติมไปทั้งหมดประมาณ16,000 18,000ดิไม่16,000 18,000ผมเติมไปทั้งหมด18,000นะครับดูว่าจะเวลไปได้มากสุดเท่าไหร่ อ่ะมาไปเวล3ปั๊บ
ไอ้คำว่าเป็นเอกลักษณ์คืออะไรวะ
เวล4เป็นเอกลักษณ์คืออะไรวะของกูเป็นภาษาอังกฤษอ่ะไม่ได้ปรับภาษาไทยวะ
ไม่มันจะเขียนว่า Go Press AWM เป็นเอกลักษณ์อย่างของกูเนี่ยมีแต่ Go Press AWM ไม่ได้มีคำว่าเป็นเอกลักษณ์ข้างหลังก็เลยราคาไม่แรง
โอ้โห ไอ้ก๊อฟกูว่าใช้เยอะว่ะเยอะสัตว์อ่ะโหกูว่าเป็นแสนนะเนี่ยเวล10อ่ะไอ้เหี้ยเป็นแสนบาทได้ทำเป็นเล่นไปกูลองเปิดอยู่เนี่ยเยอะไอ้สัตว์ ผมคนดูไปใจคลิปนี้กูเอาแบบว่าแค่นี้พอแล้ววะเหี้ยแม่งเปลืองว่ะ
ไอ้สัตว์ เออจริงแค่ได้พอละพอละเปลือง
เหี้ยกูไม่คิดว่ามันแพงขนาดนี้นะเนี่ยไอ้เหี้ยกูเอาซื้อกาชาปองเดียวว่ะกูว่ารู้สึกมันเปลืองโดยใช่เหตุว่ะคนดู จริง เนี่ยผมลองย่อยอยู่ลองย่อยทั้งหมดเลยนะเราดูว่าถ้าผมย่อยทั้งหมดมาที่ผมไปเปิดได้มาเนี่ยมันจะได้มาเท่าไหร่ นี่กูลองให้มึงแล้วก๊อฟเนี่ยกูเสร็จแล้วตอนนี้กูถ้าแบบว่ากูเติมไปทั้งหมด18,000ได้ที่เลเวล5
แต่ได้เลเวล5
ได้แค่เลเวล5ว่ะ ได้แค่เลเวล5 18,000ได้เลเวล5ครับ18,000 ได้เลเวล 5ครับก็ดูคลิปนี้เอาเท่านี้แล้วกันไม่ไหวว่ะผมไม่คิดมันจะเยอะแบบว่าใช้ถึงหลักแสนอะผมว่าถ้าไปอีกมีแสนว่ะเยอะว่ะ
ไม่เติมแล้ว
เจ็บนี้อีกนาน
เยอะไปอีกมีแสน ไปอีกมีแสนครับไปอีกมีแสนแน่นอน เปลืองโดยใช้เหตุว่ะคลิปเยี่ยดีเอาเท่านี้แล้วกันฉะนั้นเอาเป็นว่าคุณผู้ชมก็ลองดูใช้วิจารณญาณเอาใครที่มีเงินอยากซื้อมากซื้อน้อยก็แล้วแต่คุณผู้ชมแล้วกันแต่ว่าวันนี้ผมขอลองแค่เท่านี้แล้วกันผมรู้สึกว่ามันเปลืองว่ะแล้วปัญหาของผมก็ไม่ค่อยเล่น PUBG Beryl กูไม่ค่อยจะเล่นไม่รู้เติมทำเหี้ยก็ไม่รู้เนี่ยยังไม่รู้ทำเพื่ออะไรเนี่ย เอาเป็นว่าเอาไปถือว่าเป็นคลิปให้คุณผู้ชมดูใน YouTube แล้วกันสนุกๆนะครับวันนี้เท่านี้แล้วกันนะจ๊ะ